เทอมได้อย่างไร ตรงนี้นะคะ ซึ่งซึ่งเราพบความยากลำบากตรงนี้นะคะแล้วมันมีหนทางใด
คือคือ ค่ะ คือจริงๆก็ไม่ไม่ไม่เป็นปัญหามากเท่าไหร่ เพราะว่าครัวเรือนเขาอ้างว่าไอ้คนรักษาเนี่ยเขาเสียสละตั้งพันสามร้อยบาทต่อเดือนถูกไหมคะ ส่วนคนจ่ายน่ายินดีจ่ายแค่ร้อยห้าสิบห้าฉลาดมากเลยไม่ได้จ่ายพันสามร้อยเขาก็คิดว่าเองก็คงจะใส่ effort ไปทั้งหมดเพื่อดูแลตัวเอง แล้วก็ส่วนนี้ก็มันก็โอเคอ่ะมันก็ร้อยห้าสิบห้ามันก็โอเคแต่ว่าปัญหาคือต้องคิดกลไกที่มันง่ายแล้วก็คือคือตอนนี้พรบมีอยู่แล้ว
ใช่
เพียงแต่ว่าต้องคิดกลไกที่มันง่าย คือมีทางหนึ่งก็คือรัฐบาลเนี่ยเก็บภาษีจากระบบประปา ไม่ไปเก็บกับประชาชน เก็บจากระบบประปาเลย
ใช่ใช่ค่ะ
แล้วพอจากระบบประปาเนี่ยก็เข้ากองทุนอะไรของเขาแล้วก็ไปเลย คือคือถ้าไปเก็บจากประชาชนนะไม่มีรัฐบาลไหนเก็บ
ค่ะ ค่ะ
แต่ว่าเก็บน้อยหน่อย
อย่างอ่าอย่างนี้ก็เลยคิดว่านะคะ benefit based approach ยังเกิดไม่ได้ ก็ต้องเป็นลักษณะ cost based approach ก่อน คือคือในแง่ของ payment อะนะคะ เพราะ benefit based benefit measure ยากนะคะ แต่พอจะ observable แล้วอะแล้วเออเออขอโทษนะคะ ในแง่อีกอันหนึ่งก็คือว่า งานวิจัยทาง scientific data เนี่ยยังมีน้อย แล้วตอนนี้ international research เนี่ยเน้นมากเลยที่จะทำเกี่ยวข้องกับ ecosystem service นะคะ แล้วมันมีงานของ World Resource Institute นะคะ ได้ทำ proxy ของ indicator ของ ecosystem service ว่าจะวัดอย่างไรแล้ว ก็ทำไว้ทำไว้ให้เป็นเขาเรียกเป็น guideline ให้เราแล้ว สิ่งที่สังเกตไหมคะ economic valuation ที่อาจารย์อดิตพูดหรือที่ทุกท่านใช้อยู่เนี่ยทำได้ทั้งฝั่ง supply ฝั่งฝั่ง demand ได้ด้วยนะคะ อย่างกรณีของฟิลิปปินส์เนี่ยเขาเป็น service provider เขาคือผู้ที่อนุรักษ์สายพันธุ์ข้าวพื้นพื้นเมืองหรือพืชพื้นเมืองหรือข้าวพื้นเมืองอย่างเงี้ยก็ willingness to accept compensation ได้ด้วยใช่ไหมคะ หรืออย่างกรณีที่เป็น benefit benefit based approach เงี้ยดู direct beneficiary ก็เป็นลักษณะของวัด benefit ได้ด้วยใช่ไหมคะงานงานของการประเมินมูลค่าสิ่งแวดล้อมนะคะ หรือเป็นอะไรคะ cost benefit analysis อีกอันหนึ่งก็ได้ด้วยนะคะอาจารย์
อาจารย์คะของฟิลิปปินส์ที่เขารักษาพันธุกรรมข้าวเนี่ยใครเป็นคนจ่าย
ใครเป็นคนจ่ายจำไม่ได้ก็จำไม่ได้แต่จำอันนี้ได้จำเวียดนามได้ แต่เวียดนามเป็น watershed service นะคะ
เป็น watershed school
เวียดนามใช้แล้วเมื่อศูนย์เก้า
คือคือเราเราสนใจพันธุกรรมข้าวเพราะเราเคยพยายามจะทำแต่ว่าสิ่งแรกที่จะต้องทำก็คือต้อง prove ว่าไอ้ ex situ ไอ้การรักษาพันธุ์ข้าวแบบ ex situ คืออยู่ใน field เนี่ยมันดีกว่า in situ แล้วมันต้นทุนต่ำกว่า มันต้องไป prove ตรงนั้นก่อน แล้วก็แล้วถึงไป subsidize ไอ้ ex situ
งานนี้ก็เหมือนอันนี้ที่น่าสนใจก็คือแอบ
ที่ที่ของฟิลิปปินส์เหรอคะ
ของฟิลิปปินส์ค่ะ
เอออันนี้เดี๋ยวเราต้องไปหามาอ่าน
ของอันอันนี้ลองดูเหมือนกันค่ะรัฐทำทำแนวกันไฟต่อกี่บาทต่อกิโลเมตร ราคาสูงกับประชาชนเยอะเยอะเยอะเลยไม่รู้กี่เท่าเลย
อ๋อ
ชาวบ้านเนี่ย ชาวบ้านทำเนี่ยต่ำกว่าเยอะเลยค่ะ
แต่แต่เวลากรมป่าไม้ถ่ายโอนภารกิจไฟป่าเนี่ยให้กับอบตไม่ถ่ายเงินด้วย
อันนี้อันนี้ที่
ถ่ายถ่ายแต่ภารกิจ
ก็ไม่ได้บอกว่าถ่ายโอนเงินไงอาจารย์
แล้วแล้วแถมแถมนะคะการมีการมีเครือข่ายนะคะก็เป็นแรงกดดันค่ะ เหมือนกับอยู่ๆอุทยานหรือให้บอกว่าทำไมแกไม่ไปทำไม่เคยสนับสนุนอะไรก็เหมือนกับเขียนบทบาทหน้าที่ให้เขาเฉยเลยอะค่ะเรารู้ว่าการอนุรักษ์หรือการทำกิจกรรมนี้เป็น cost นะคะ ไม่มีฟรี ใช่ค่ะ เหมือนกับว่าแกอยู่ที่ต้นน้ำแกต้องทำกิจกรรมนี้เหมือนกับกำหนดหน้าที่ให้อย่างเงี้ยพอมาถึงตรงนี้ปุ๊บ mediator ที่สำคัญเนี่ยจะต้องมีส่วนในการคณะกรรมการจัดการค่ะ management ตรงนี้ค่ะ เพื่อให้เกิดเรียกว่าเกิดเงื่อนไขหรือรับประกันเรื่องเรื่อง service และเรื่องการจ่าย รวมถึงหน่วยงานนี้ อันนี้นะคะซึ่งอาจจะแยกส่วนหรือไม่ทราบเหมือนกันว่าควรจะรวมไหมแต่ยังไงก็ต้องมีเสมอคือเรื่องของ enforcement นะคะกำกับดูแลค่ะกำกับดูแลให้เกิดขึ้นนะคะ ส่วนรูปแบบการจ่ายตรงนี้นะคะ คิดว่าเมื่อผ่านคณะกรรมการอันนี้เนี่ยก็น่าจะเป็นลักษณะของที่เรียกว่าเป็น participatory เขาต้องการแบบไหนด้วยค่ะ แล้วถ้าหากว่าเราต้องการเรื่องของ poverty alleviation หรือในเรื่องในเรื่องของเรื่อง pro poor approach เนี่ยส่วนนี้สำคัญมาก ๆ เลย ว่าจะเป็นเป็นลักษณะไหนและใครที่จะไม่เกิด free rider ขึ้นมา เพราะว่าในงาน พี เอส ทั่ว ๆ ไปแล้ว หรือเอ่อ พี เอส ที่ทำในทางปฏิบัติเนี่ย ในเรื่องของ pro poor mechanism ก็ยังเป็นประเด็นอยู่เหมือนกันค่ะว่าไปถึงไหม ไปถึงแล้วก็ free rider จัดการอย่างไรค่ะ ทีนี้ก็นี่โจทย์ที่อาจารย์ที่ ที ดี ไอ วางไว้ใช่ไหมคะ ก็คิดสำหรับ พี เอส ของบ้านเราเนี่ย เรายากหน่อยหนึ่งตรงที่เราต้องมี dual goal ก็คือเรื่องของสิ่งแวดล้อมกับเรื่องของ well-being แล้วกรณีใครจ่ายตรงนี้นะคะ benefit based approach อาจจะยากหน่อยในขั้นต้นเราอาจจะต้องเป็น cost based approach และปัจจุบันถ้าเรียกว่าเป็นการเสริมกับปัจจุบัน ปัจจุบันนี้ buyer เนี่ยไม่ใช่คนที่รับ อี เอส โดยตรง ก็จะต้องมีส่วนด้วยเหมือนผู้อุปถัมภ์นั่นเองนะคะ ตอนนี้รัฐเป็น buyer ตัวสำคัญกับหน่วยธุรกิจใหญ่ ๆ เป็นเป็น buyer ตัวสำคัญ จ่ายเพื่อใคร อันนี้สำคัญคือจ่ายผู้ที่ทำกิจกรรม เพื่อจะ maintain อี เอส เนี่ย ecosystem service เนี่ยค่ะ โดยตรงนี้จะต้องเน้นให้ชัดเจนว่าเขาจะต้องมีส่วนในการกำหนดรูปแบบการรับการชดเชยด้วยค่ะ ถ้าเราจะเริ่ม ต้องกำหนดพื้นที่เป้าหมายชัดเจนด้วยเหมือนกัน จะเป็นลักษณะของ local พี เอส ดีไหม ระดับที่มี หน่วยจัดการชัดเจนไหม ระดับหน่วยจัดการต้นน้ำดีไหม หรือระดับตำบล จะเป็นแบบไหนนะคะ แล้วจะต้องระบุ อี เอส ชัดเจนที่เป็นรูปธรรม อัน อี เอส indicator คืออะไร ฉันเพราะต้องมีการมอนิเตอร์ด้วยอะค่ะ แล้วก็ ถ้าหากว่าเป็นเรื่องของ การปรับพฤติกรรมการใช้ประโยชน์ระบบนิเวศสำหรับคนต้นน้ำหรือผู้ที่เป็น Service Provider ก็จำเป็นต้องกำหนดกิจกรรมที่เป็นคุณต่อระบบนิเวศ คำว่าเป็นคุณต่อระบบนิเวศคือ maintain หรือ secure หรือ enhance ecosystem service ไม่ใช่ตัวระบบนิเวศเฉยๆ คือหมายถึงคุณภาพของมันด้วย ฉะนั้นในระดับท้องถิ่นระดับ local เนี่ย ตอนนี้เกิดขึ้นที่น่านก็คือเรามีกองทุนต้นน้ำน่านเกิดขึ้น ยู เอ็น ดี พี วางเงินไว้ให้แล้วผ่าน พี ไอ Poverty Environment Initiative Project นะคะ ลงไว้แล้ว แต่มาทำยังไงให้จะ sustain sustainable financing แล้วไม่ใช่แค่รูปแบบของ Green Finance ปกติที่เคยเกิดอยู่ มันก็แค่ Green Payment ธรรมดา ถ้าไม่มีกลไก พี เอส ที่มีอุปสงค์อุปทาน ก็คือ Green Subsidy ธรรมดานี่เอง แล้ว พี เอส คงจำเป็นต้องมี mediator ตรงนี้เพื่อเพื่อจะลด transaction cost ทำหน้าที่หลักก็คือบริหารจัดการและกำกับควบคุม มีเท่านี้ค่ะ ขอบคุณมากค่ะ